ครับ พามาเบิ่งนก พามาเบิ่งบัก มันโตใหญ่ไปนก โอ้ย มันยังส่ำเก่าอยู่ ทรงผมก็กวนกว่าเก่าอีก มันได้หำ มันฟ้าวใหญ่เด้อ เขาใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วเด้ ทรงผมมันเซากวนตีนเนี่ยล่ะเต็น ขี้พร้อม ขี้ใส่กูพร้อม คาดว่าน่าจะเป็นนกกด ไป ไป มึงฟ้าวใหญ่เด้อ เขาสิเกี่ยวข้าวเลยเด้